ก็ได้ต้องขอบคุณไม้ไผ่
ถามขอบสอดแจ้งนู่นน่ะ
ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้
ครับ
ฮะ ท่านบังไฟก็ได้ต้องขอบคุณละไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้ ไม่ลูกเสียบลูกซีนก็ได้ต้องขอบคุณละไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้
บางซ่าครับ
บังซ่าอ้าว มึงตอบว่าบังซ่า บังซ่าก็ได้ต้องขอบคุณไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้
ไม่กัดหญ้าครับ
ฮะ
ไม่กัดหญ้าครับ
ไม่กัดหญ้าก็ได้ต้องขอบคุณไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้
ไม่เป็นใจครับ
เฮ็ดไม่ปิ้งไก่ก็ได้ต้องขอบคุณไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้
แค่ครับ
เฮ็ดแค่ก็ได้ต้องขอบคุณไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้
เฮ็ดข้างมือครับ
เฮ็ดข้างบักหือก็ได้ต้องขอบคุณละไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้
เอาลงยูทูบไหมนะ เอาลงยูทูบไหมนะต่อไปอันนี้เลย
ฮะ หลอดหยังล่ะเท่า มึงอีวนวนเข้าไปหาคุกอยู่เลย
วนไปวนมาไปหาแต่กู
เอาสาวิไลสาวิไลคุกกี้นั่น